รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ต้นซ่าครับ
ซีแนมจ้า
ตอนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ติดตลาด
ติดตลาดโอ้โห
วันนี้มากันแบบโพเพโพเพคือตลาดนี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นตลาดใจกลางเมืองอีกหนึ่งตลาดเช่นกัน
อยู่
เพราะว่าจะอยู่ย่านแบบถนนเพชรบุรีอยู่เพชรบุรี 27 ตัดไปเนี่ยมันก็สุขุมวิทละ
อ๋อ คุณรู้ไหมผมผ่านเส้นนี้บ่อยคือผมมากินข้าวมันไก่ประตูน้ำตรงเนี้ย
เออ ตรงข้ามกัน
แล้วผมก็จะเห็นตลาดนี้ตลอดแต่ไม่เคยมีโอกาสมาเลย
ใช่ไหม
คุณมาเคยมายัง
เคยมา2 ครั้งแล้ว
อุ้ยน่ามามากเลย
ใช่แล้วคือที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งเรียกว่าถ้าสมมติคุณเดินช้อปปิ้งหรืออะไรก็แล้วเนี่ยของกินก็เยอะมากแล้วก็เป็นตลาดกลางคืน
เอาอย่างงี้อย่าเพิ่งบอกอะไรผมเลย
อาจจะ
ผมจะไปพิสูจน์พร้อมกับคุณผู้ชมเลยนะว่าวันนี้ที่ตลาด NEON จะมีอะไรบ้างพร้อมไหมจีนาม
พร้อม สิ
Give me five
เย้
ลุย
ไปค่ะ นี่นะ
นี่คุณถ้าเดินกันไม่ดีจะหลงเลยนะต้องเริ่มเป็นล็อกๆนะแน่นะ
ใช่เพราะว่าตลาดมันก็ใหญ่พอสมควรจริงๆนะชื่อเต็มๆที่เขาเรียกจริงๆอ่ะเขาจะเรียกว่า The Neon Night Bazaar
ที่นี่เหรอเป็นบราซ่า
ใช่ที่นี่ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็น Night Bazaar ไงตลาดกลางคืนอะไรอย่างงี้แต่เราเรียกตลาด
เหรอ
NEON ก็ได้เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
มันสะดุดตา
นี่ร้านอะไรเนี่ย
มันสะดุดตาร้านนี้
อุ้ยสวัสดีครับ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 ผม
สวัสดีค่ะคุณพี่ทำไมคุณพี่มี Facebook
อุ้ย
หลาอยู่บนเสื้อของคุณพี่ล่ะ
เฮ้ย
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยเจ๋ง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 
เอ้ยต้องคุยกันหน่อย
ร้านสกินเสื้อตามสั่งถูก โอ้ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อไนครับ
พี่ไหน
พี่นาย
ครับผม
นาย
ครับไน
พี่นายอะไรพี่นายเรามันนิดนึงนะคะ
พี่ไหน อันนี้คือพี่ไหนเชิญนี้ฮะเชิญนี้ฮะข้างหน้านี้ฮะพี่ไหนครับร้านนี้คือร้านที่แบบสั่งสกินเสื้อแบบสด
ยังไง
ใช่เลยครับ
ๆเดินเล่นแป๊บหนึ่งมารับเสื้อได้เลย
ใช่ครับ3-5
เหรอ
อ๋อเหรอ
นาทีก็รอรับได้เลยครับผม
เฮ้ยมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอมันไปไกลแล้วนะนวัตกรรมตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นสกรีนงานซับแบบ
เหรอ
รวดเร็วทันใจ
แล้วส่วนใหญ่
ลูกค้าแบบหาแบบหาอะไรมาทำเองได้เลยครับ
รูปอะไรก็ได้แบบยังไงก็ได้เงี้ยเหรอ
ใช่ ครับ
ลูกค้าเราจะเป็นใครคนไทยหรือว่าต่างชาติพี่
ส่วนมากจะเป็นต่างชาติ90%ครับผม
อ๋อต่างชา
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเนี้ย
ติแล้วเวลาที่เราจะเลือกรูปเราจะยังไงอะเราจะส่งรูปจะยังไงอะสมมติ Facebook หนูอย่างเงี้ยไหมหรือหน้าเราถ่ายคู่กันจะต้องทำยังไง
ลูกค้ามีรูปในมือถือใช่ไหมครับรูปอะไรก็ได้หมดเลยครับลูกค้าก็ add เฟซมาแล้วก็ส่งรูปมาทาง
ครับ
อ๋อส่งในเฟซก็ได้แล้วแต่มี
เฟซทางไลน์แล้ว
อ๋อ
หลายช่องทางให้ส่งกันตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วยังไงพี่ก็มีอุปกรณ์ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เลือกแบบเสื้อก่อน เลือกแบบเสื้อแล้วก็กดปึ๊ดได้เลย
ได้เลยครับผม
เจ๋ง
ตัวเท่าไหร่พี่
ค่ะ
เริ่มต้นที่150 บาทครับ
ให้พี่ไนท์เขาเอารูปลองเลยไหม
เอาไหมรูปคู่ไหมแล้วก็แบบเอ้ยมีติดตลาดหน่อยอะไรหน่อย
เอาไหมเอาไหมล่ะ
ต้องลองแล้วต้องลองแล้วเดี๋ยวจะดูว่าทำยังไง
งั้นต้องถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปคู่ก่อน
ถ่ายคู่ก่อน
เรามีรูปคู่ไหมเรามี
รูปคู่เลย
อย่างนี้
นี่เอาขึ้นตัวขึ้นตัวขึ้นตัวนี่พี่ ได้แล้วครับ
เสร็จแล้วแล้วก็ add ไลน์มาเลยไลน์ตามนี้เลยครับ ID ไลน์ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวทำให้ดูเลย
ได้ไหมได้ไหมรูปนี้แหละได้อยู่เนาะเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าจะแบบเก๋ยังไงรอรับได้เลยเดี๋ยวเราจะหาว่าโมทำให้ดูกันเลย
นี่
น่ารักมากค่ะคุณ
ใช้เวลาไม่นานเลยคุณ
เอาจริงเรายืนตรงนี้ประมาณแบบไม่นานอ่ะ5 นาที 3-5 นาทีเสร็จแล้ว
นี่ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นซุปตา
ซุปตาไหมมีหน้าเราอยู่ในนี้ด้วยติดตลาดเฮ้ยดีมาก
แนมแล้วสกินลงเนื้อ
มันจับแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่ามีแบบ อะไรที่ระคายเคืองมันลงภาพไปแล้ว
มันไม่ใช่พลาสติกที่แบบมันเป็นแข็งๆอ่ะดูดิ
มันแบบพิมพ์ลงภาพไปแล้วอันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาตลาด NEON แบบว่าอยากทำแบบนี้อยู่ซอยไหนอะไรยังไงคะจะได้หาเจอ
มาตลาด NEON นะครับ ล็อกของผมจะอยู่ที่ล็อกนี้เลย
B03
นี่
ครับ
พี่ร้านพี่นายเนาะ
ใช่ครับร้านสกินเสื้อ
ตามสั่งมีเพจมีอะไรไหมคะ
มีครับผม
ฝากได้เลย
ชื่อเฟซนะครับปาไน NEON ครับผมแล้วก็ Line ID 64235322 ครับผม
ก็เข้าไปใน Facebook IG ก็ได้ปาไน NEON
ใช่ครับ
ก็จะได้เสื้อ
สวยสวย
แบบเดียวที่คุณอยากได้ในโลกตัวเดียวในราคาแบบ100 กว่าบาทเก๋มากวันนี้ขอบคุณพี่นายก่อนนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
150 บาท สบายสบาย
อย่างนี้ไซส์นี่เท่าไหร่คะอย่างนี้
อันนี้เหรออันนี้180
180
น่าครบราคาน่าครบ
ครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไอซ์เบิร์กสดชื่นเหมือนตื่นทั้งวัน
แผ่นเลือกเครื่องดื่มสมุนไพรตรีผลาตรามีบุญ